ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ของเพรงพรรณ channel ที่จะแบ่งปันหนังสือและเรื่องราวดีๆให้กับคุณค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ได้เวลาเบิกฤกษ์ศักราชใหม่กับชื่อช่องใหม่ที่โตไปตามอายุไขนะคะ เพรงพรรณนั่นเองค่ะ channel นี้ตั้งใจจะทำเพื่อแบ่งปันหนังสือดีๆและเรื่องราวดีๆที่ได้รับจากสิ่งที่เพรงพรรณได้อ่านมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับ episode แรกนี้หนังสือที่เพรงพรรณจะนำมากล่าวถึงก็คือ บทกวีของปีแสงของคุณจิตติเรนนั่นเองค่ะ นวนิยายนี้นะคะจัดอยู่ในจักรวาลนิยายวายค่ะ นิยายวายก็จะเป็นนิยายที่ตัวละครหลักมีเพศสภาพเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชายรักชาย หญิงรักหญิง พล็อตเรื่องก็จะหลากหลายเหมือนกันกับนิยายทั่วๆไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวสืบสวนสอบสวน ระลึกชาติ รักวัยใสในมหาวิทยาลัย หรือแฟนตาซีเป็นต้นนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องบทกวีของปีแสง ตัวละครหลักจะเป็นพระเอกกับนายเอกค่ะ ทำไมต้องเป็นบทกวีของปีแสง ตอนแรกที่เพรงพรรณเห็นชื่อเรื่องค่ะ ก็มีความสงสัยเหมือนกัน แต่พออ่านไปก็ถึงบางอ้อว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนที่ชื่อบทกวีค่ะ อายุประมาณ 30 ชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรดีเลย และบังเอิญนะคะ อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ต้องไปร่วมงานแต่งที่ไม่ได้รับเชิญของรักแรกของเขาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยค่ะ รักแรกของเขาเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าแพรไหม แต่บทกวีเนี่ยก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้สารภาพรักเลย แถมเจ้าบ่าวที่แพรไหมจะแต่งงานด้วยหรือที่เรียกว่ามารหัวใจตัวพ่อของบทกวี เขาก็คือปีแสงนั่นเอง ซึ่งในความรับรู้ของบทกวีเนี่ย ปีแสงเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ แล้วก็ไม่มีความจริงจังในความสัมพันธ์เลยนะคะ แต่จะทำไงได้ในเมื่อแพรไหมรัก บทกวีก็ทำได้แต่ไปร่วมงานแต่งเงียบๆในฐานะผู้แพ้ที่ไม่ได้รับเชิญก็เท่านั้นเอง แต่เรื่องราวก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้นค่ะ เมื่อบทกวีมีโอกาสได้ย้อนอดีตกลับไปสมัยที่เขายังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยวัยละอ่อนค่ะ เพื่อแก้ไขเหตุการณ์ในอดีต โดยมีเป้าหมายก็คือ เขาจะต้องได้ลงเอยกับแพรไหมอย่าง happy ending แต่จนแล้วจนรอดนะคะ ไม่ว่าจะย้อนเวลาไปกี่ครั้ง เรื่องราวก็ไม่ได้เป็นไปตามที่บทกวีคิด แถมทุกครั้งที่ย้อนเวลาชีวิตของบทกวีเนี่ยก็ต้องมีปีแสงเข้ามาเอี่ยวด้วยทุกครั้ง ไม่รู้ทำไมเพลียใจจริงๆ ส่วนเรื่องราวและบทสรุปนะคะจะเป็นอย่างไร ทำไมบทกวีถึงย้อนเวลาได้ แล้วสุดท้ายเขาจะเลือกลงเอยกับใคร สามารถติดตามได้ในนวนิยายเล่มนี้ค่ะ มาพูดถึงความดีงามของหนังสือเรื่องนี้กันเสียหน่อยนะคะ ส่วนตัวมองว่าสิ่งที่หนังสือเรื่องนี้นะคะทำได้ดีมากก็คือเรื่องของความฟีลกู๊ดผสมกับความ comedy แล้วก็แฟนตาซีเล็กๆที่เกิดขึ้นตลอดเรื่องราวที่ดำเนินไประหว่างบทกวีแล้วก็ปีแสงค่ะ หากใครที่กำลังต้องการหาหนังสือที่อ่านแล้วรู้สึกไม่เครียด มีความโรแมนติกอยู่บ้าง แล้วก็ชวนให้ใจฟูอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เพรงพรรณก็ขอแนะนำหนังสือเรื่องนี้เลยค่ะ คิดว่าน่าจะเหมาะกับจริตของคุณมากๆค่ะ นอกจากความดีงามของการดำเนินเรื่องแล้วนะคะ รวมไปถึงการใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนวนิยายเรื่องนี้ถึงได้รับเลือกให้นำไปสร้างนะคะ เป็นซีรีส์จากค่ายดังย่านอโศกค่ายหนึ่งที่คุณผู้ฟังเนี่ยอาจจะได้รับชมในเร็วๆนี้ค่ะ อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เพรงพรรณชอบมากๆนะคะ เกี่ยวกับนวนิยายเรื่องนี้ก็คือข้อคิดที่ได้ค่ะ สิ่งที่เพรงพรรณได้เรียนรู้นะคะ จากหนังสือเล่มนี้ก็คือ โอกาสเนี่ยไม่ได้มีมาให้เราเสมอไป คนเรามีเพียงชีวิตเดียว เกิดมาก็แค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นจงใช้มันให้คุ้ม แล้วก็มีความสุข แล้วก็อะไรที่มันไม่ใช่ของเราอะค่ะ ต่อให้พยายามนับร้อยครั้งพันหน มันก็ไม่มีทางเป็นของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่ายึดติด แล้วก็เปิดใจให้กว้างๆ มองหาสิ่งดีๆรอบตัวจะดีกว่า ไม่แน่นะคะ สักวันคุณอาจจะได้พบกับสิ่งที่เลอค่าในชีวิต อย่างที่บทกวีได้พบกับปีแสงนั่นเองค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุข แล้วก็ดื่มด่ำไปกับหนังสือเล่มโปรด และพบกันใหม่ใน episode หน้า เพรงพรรณจะนำหนังสืออะไรมาเล่าสู่กันฟังนั้น รอติดตามได้เลยนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ